เกมแม่ไก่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  ว้าว แย่งกันแย่งกัน อืม ได้ร้อยเต็ม เล่นเล่นเกมแม่ไก่ได้ได้หนึ่งร้อยเต็ม โอเค กว่าจะได้นี่เนี่ย ลองมาเล่นกันนะคะเกมแม่ไก่รับรับ เอ่อไข่ไก่อะ สนุกดี ต้องใช้ส, สมาธิเยอะเลย วันนี้เก่งได้หนึ่งร้อยเต็ม